ฮะ
แกฟาดพื้น แกก็เลยมึนอยู่ข้างบนกว่าจะลงมาได้
เหรอ อ๋อ แล้วเลื่อนห้องน้ำ
ไม่รู้เรื่อง
แล้วเป็นไงสุขภาพโอเคไหม
ก็ตอนนี้ก็คุยได้แล้วค่ะอาจารย์
อ้าวดูให้ดีนะเดี๋ยวเลือดตกในแล้วยุ่งนะ
เมื่อเช้ายังเกรงใจเลยนะแกมาเข้าห้องน้ำ
ใช่
เช้าแกยังมานั่งคุยเลย <laughs>
อ่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ตัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน โลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง ภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคลา วะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย กรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ อ่ะสงบจิตสงบใจสัก สองสามสี่ห้านาที หายใจลึกๆผ่อนคลาย นัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี มโนบุพามโนธรรมามโนเศรษฐามโนมายา ใจเป็นประธานใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ จิตเราสงบแล้วนะแผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด หายใจลึกๆนะโอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง โอ โอเค เจ้าอันนะภาษาจีนนะเจ้าอัน Good morning นะถ้ามาจากไลฟ์สดนะเจ้าอัน Good morning สารมัดปักกี้ โอโยโอใจมัดจาซีเดเละไม่สูงขะอยู่ดีกินหวานนะ ทุกๆเช้านั่งตรงนั้นนะ วันนี้เป็นวันที่สิบแปด เอ๊ะไม่ใช่ สิบเก้าแล้วโอ้ย มานึกว่ายังสิบแปดอยู่ลืมๆนะสิบเก้า พฤศจิกายนสองห้าหกหกนะ ก็เป็นวันดีนะเพราะว่าตั้งแต่เช้าเราทำความดีมาแล้วก็ใช้อะไรนะไปทำบุญผ้าป่า วัดพระองค์ปฐมองค์ปฐมสร้างมาน่าจะเกือบ สิบปีแล้วนะยังไม่เสร็จเลย รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะลงสีลงอะไรเนี่ยน่าจะรอบสุดท้ายแล้วผ้าป่าเขาจะมีสามช่วงช่วงแรกเทฐานช่วงที่สองเท องค์พระ แล้วช่วงที่สามนี่ตกแต่งองค์พระ เวอร์ชันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ว่าเตรียมอะไรนะ ตกแต่งองค์พระละเพราะว่าองค์พระนี่ใกล้เสร็จหมดละเหลือแต่ลงสีทาสี ผ้าป่าครั้งนี้ที่เราไปร่วมก็ต่อไปไม่แน่นะอนาคตข้างหน้านี่โอ้ใครไปใครมาองค์พระดังปุ๊บที่ตำหนักเราก็ดังไปด้วยนะเมื่อวาน ไปเดินถนนคนเดินเห็นเจดีย์ปาหลีนะปุ๊บตกใจเลยเอานึกว่าเจดีย์แต่มาไปตั้งอยู่ตรงนั้นนะน่าจะไปเทียบกับ เจดีย์อะไรนะปาหลีข้างๆได้นะเขาเอ๊ะนี่ปาหลีเชียงใหม่อยู่ตรงไหนแต่อันนี้มันอ้วนกันไปหน่อยเขาไม่ค่อยชอบอ้วนๆนะต้องลดหุ่นมาหน่อย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักวันหนึ่ง ส่งขึ้นไว้มีคนบอกว่าโอ้ที่นี่มีคนต่างประเทศมาเยอะเลยตอนนี้ก็มีมาแล้วพม่า อะไรนะจีน แอฟริกานะต่อไปเดี๋ยวจะเยอะกว่านั้นนะ <coughs> ไม่แน่เดี๋ยวเราเปิดอะไรนะอบรมฟรีเนี่ยรับรองแต่มาว่าที่นอนที่นั่งไม่พอเลยนะแต่ไม่แน่เดี๋ยวสสจมาเยี่ยมนี่ก็ปวดหัวเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องต้องลองดูว่าจะทำยังไงเดี๋ยวในอนาคตข้างหน้า นะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยอาตมาวันเสาร์เนี่ยอาตมาเสาร์ก่อนเสาร์ไหนไม่รู้ ไปเยี่ยมไปเที่ยวพาคนทัวร์ไปเที่ยวนานาจังเกิล ไปดูนานาจังเกิลปุ๊บนี่อาตมาติดใจเลยอยากจะเอาเอาตำหนักนี่เปลี่ยนเป็นไม่เปลี่ยนอะไรนะ มาเป็นนานาจังเกิลดีกว่าตลาดยามเช้านะวางของขายตั้งแต่ปากซอยยันรอบนี่นะรับรองคนก็มาเที่ยวกันตึ้มเลยนะ อันนี้คิดอยู่นะแต่ต้นไม้มันน้อยไปหน่อยมีแต่มันล่มไม่พอ ในอนาคตนะอาจจะเป็นไปได้ โอเค คนก็มาครบแล้วนะหมอนรัตน์ก็มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ทบทวนกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะได้ ลงมือปฏิบัติก่อนจะทบทวนเนี่ยอาตมาขอเวลาสักสิบห้านาทีหรือว่าสิบนาทีนะ บางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีจุดแรงบันดาลใจนะ จุดอะไรนะ จุดแรงบันดาลใจจุดที่ทำให้สาเหตุที่เราต้องมาทำอันนี้ทำอันนั้น อาตมาก็มีเหมือนกันจุดแรงบันดาลใจอาตมาย้อนไปประมาณปีคศสองพัน ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์เจ็ดนะประมาณพศเท่าไหร่ห้าหนึ่งห้าสี่หรือว่าสี่เก้าไม่รู้คศสองพันสองศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย โยมพ่ออาตมาเนี่ยก็ไม่ สุขภาพแข็งแรงดีแต่ปีนั้นน่ะอยู่ๆก็ เส้นเลือดอุดตันหัวใจตีบหัวใจล้มเหลว ไปตลาดนัดกลับมาปุ๊บยังไม่ทันซื้อของ เอาโยมแม่ไปรีบขึ้นรถมากลับมาปุ๊บนอน ถ้าไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันเนี่ยคิดว่าตายแน่นอนนะแต่พอดี โยมแม่มีสตินะโทรไปหาพี่สาวบอกว่าเนี่ยโยมพ่อจะตายแล้วจะตายแล้วรีบมารับไปส่งโรงพยาบาลหน่อยเหงื่อท่วมตัวออกหมดละ พี่สาวก็บึ่งรถมาเลยรับส่งโยมพ่อไปโรงพยาบาล พอไปโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยหมอเอ็กซเรย์เข้าอุโมงค์เข้าสแกนปุ๊บ เจอละอะไรนะเส้นเลือดตีบอุดตันสามเส้นนะถ้าไม่ฉีดยาละลายริ่มเลือด ก็อาจจะไม่รอดนะ เข็มหนึ่งเท่าไหร่เข็มหนึ่งหมื่นหมื่นห้า โอ้โหพี่สาวตัดสินใจไม่ได้เลยเข็มหมื่นห้านี่โทรไปทักอาตมาว่าตุ๊ตุ๊ตอนนี้โยมพ่ออยู่ ไอ ซี ยู หมอว่าต้องฉีดยาเข็มละหมื่นห้าฉีดไม่ฉีดถ้าไม่ฉีดก็อาจจะไม่รอดถ้าฉีดก็อาจจะรอดอยู่แต่รอดได้กี่วันก็ยังไม่รู้นะก็ฉีดอ่ะ แล้วก็อ่ะยังไงเราก็อยู่ทางไต้หวันนะอาตมาเลยว่าอ่ะฉีดไปเถอะเงินอาตมาก็ทิ้งไว้ที่นี่แล้วนะ เอ ที เอ็ม แล้วก็ให้เขาไปกดอะไรได้ เสร็จแล้วเขาหมอก็ฉีดยาไปอาตมาก็ฟัง ความคืบหน้าโทรศัพท์มาเป็นทุกวันทุกวันมาถามว่าเป็นไงบ้าง เสียงโยมพ่อก็หงอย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 ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ในใจอาตมาเอ๊ะกำลังเรียนรหัสชีวิตมาด้วยอ่ะ ดูก็ไม่เข้าใจว่าจะถึงวันตายเมื่อไหร่วันเป็นเมื่อไหร่ไม่รู้แล้วก็ไปถามอาจารย์ อาจารย์ท่านบอกว่าเอ๊ะ โยมพ่อปีนี้เจอศึกหนักนะยังไงเราเป็นลูกชายเนี่ยเราต้องไปอยู่ดูแลใกล้ชิดท่านเกิดท่านเป็นอะไรไปปุ๊บเดี๋ยวเราจะไม่เสียใจภายหลังอาตมารีบซื้อตั๋วบินกลับมาเลย บินกลับมาน้องชายอยู่ที่สิงคโปร์ก็บินกลับมาจากสิงคโปร์มาปุ๊บมาถึงตอนเช้าตอนบ่ายเนี่ยนะ เสร็จแล้วก็ประมาณบ่ายสามได้ถ้าจำไม่ผิดนะ พออะไรนะทางโรงพยาบาลเนี่ยโยมพ่อก็นอนสองคืน ไอ ซี ยู คืนที่สามวันที่สามก็ย้ายมาอยู่ห้อง พักฟื้น ธรรมดา เสร็จแล้วพอวันที่สามอาตมาก็มาถึงพอดีนะอ่ามาถึงพอดีแล้วตอนบ่ายสามเนี่ยถ้าจำไม่ผิดบ่ายบ่ายบ่ายแก่ๆละ อ่าทางโรงพยาบาลทางอะไรนะแผนกบัญชีเคาน์เตอร์เขาเห็นแล้วญาติมาแล้ว เขาก็เลยเอาบิลมาส่ง ทั้งหมดประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะสามหมื่นห้าว่าสี่หมื่นห้านะนอน ไอ ซี ยู สองคืน โอ้โหอาตมาก็ในใจก็ยังปี๊ดขึ้นเลยนะที่ปี๊ดขึ้นนี่เพราะอะไรไม่ใช่เลยเจอเข็มหมื่นห้านี่แล้วก็โอ้ยทำไมเดี๋ยวนี้หมอจะมาถามคนไข้กันว่ามีตังจ่ายหรือเปล่านะถ้ามีตังไม่มีตังจ่ายเขาก็จะเอาส่งไปโรงพยาบาลรัฐหรือว่าปางแงะหรือว่าอะไรนะ อ่าพอมีตังจ่ายปุ๊บก็อยู่ต่อพอออกโรงพยาบาลออก ไอ ซี ยู มาเสร็จแล้วปุ๊บ ก็มารีบต้องมาเก็บสตังค์หรอเพราะกฎระบาดกฎโรงพยาบาลเนี่ยนะถ้าไม่มีกระตังแล้วก็อาจจะต้องเอาส่งไปที่อื่นนะอ่า แต่พอดีแล้วก็ไปเอ๊ะในใจคิดอยู่ว่า เดี๋ยวนี้โรงพยาบาลเนี่ยนะทำไมเนี่ยไม่ว่าโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลโรงพยาบาลรัฐนี่ก็ไม่ค่อยวิจารณ์เท่าไหร่นะแต่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยรู้สึกว่าราคาเนี่ยสูงมากๆแต่มาว่าหลายคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะ ที่ไปเคยไปโรงพยาบาลแล้วหรือมีญาติมีพี่มีน้อง ที่อะไรนะเจ็บป่วยฉุกเฉินหรือว่าเนี่ยนะเข้าโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยบางทีเงินทองที่เราเก็บมาสิบปียี่สิบปีเนี่ยเกือบหมดตัวหมดตัวเลยอ่า อันนี้อาตมาก็ยังไม่หมดนะ ก็รู้สึกว่าครั้งนั้นนะทำให้อาตมาว่าโอ้โหปวดร้าวน่าดูนะปวดร้าวใจนะดูว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้โรงพยาบาล อะไรนะ ไม่มีเงินเนี่ยเตียงไม่ว่างนะถ้ามีเงินปุ๊บเตียงว่างละเหมือนกับช่วงโควิดที่ผ่านมาเหมือนกันโอ้บางที่นี่โรงพยาบาลแน่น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 คนตัวร้อนคนเป็นไข้อ่า ส่งโรงพยาบาลปุ๊บอ้าวโรงพยาบาลเต็มไม่มีเตียงแต่พอมีเงินปุ๊บ เตียงก็ว่างละนี่แหละบางทีเนี่ยมันพูดยากนะเนี่ยเงินบางทีมีเงินนี่ทำอะไรได้หมดเลยนะ อะไรก็ได้ เลยตอนนั้นอาตมาเลยคิดเลยว่าเอ๊ะไอเราก็ไม่ใช่ธรรมดานะเราก็อยู่ไต้หวันนะก็เรียนรู้เรื่องแพทย์แผนจีนแพทย์อะไร นวดอะไรกระดูกนวดอะไรเนี่ยเราก็มีความรู้ในนี้นะเราไปเรียนมาตั้งเยอะแยะแล้วเราทำไมไม่เอามาดูแลพ่อแม่พี่น้องของเราหรือว่าเอาถ่ายทอดหรือว่าอะไรนะ ตั้งนั้นมาปุ๊บเลยตั้งอธิษฐานจิตเลยนะ อยากจะสร้างโรงพยาบาล ให้ใหญ่ที่สุดเลยในประเทศไทย ประมาณที่จริงคลื่นมันบอกอยากสร้างโรงพยาบาลเนี่ยตั้งแต่ปีสองพันหกแล้ว อยากสร้างโรงพยาบาลให้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่โรงพยาบาลที่อาตมาพูดเนี่ยไม่ใช่โรงพยาบาลเหมือนกับสวนดอกหรือว่าโรงพยาบาลศิริราชหรือว่าโรงพยาบาลที่มีวัตถุตึกใหญ่ๆตึกศรีพัฒน์ตึกอะไรอาตมาโรงพยาบาลไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอาตมาไม่ชอบนะไม่ชอบการก่อสร้างไม่ชอบวัตถุ พอสร้างเสร็จแล้วปุ๊บต้องดูแล อาตมาตั้งใจว่าอยากจะสร้างโรงพยาบาลที่มันเคลื่อนที่ได้นะ คือว่ามีวิชาความรู้อะไรอาตมาถ่ายทอดไปให้ห้าคนอ่าห้าคนก็เป็นหนึ่งโรงพยาบาลอาตมาตอนนี้อาตมาถ่ายทอดไปสิบสี่คน สิบสี่คนก็เป็นโรงพยาบาลอาตมาอีกอาตมาถ่ายทอดไป ร้อยพันหมื่นแสนอาตมาก็มีโรงพยาบาลแสนโรงพยาบาลละ แล้วโรงพยาบาลอาตมานี่คือว่า ตอนนั้นตั้งจิตอธิษฐานว่าอยากจะให้มีเจ็ดสิบหกจังหวัดประเทศไทย สองปีแค่นั้นแหละปุ๊บโอ้โหนักเรียนมาเรียนจากไหนไม่รู้ประมาณห้าร้อยเกือบถึงพัน เหนือสุดเนี่ยเชียงรายเรา search ดูว่านวดถนอมสุขภาพอ่าเราจะออกมาเลยอ่า หมออะไรอ่ามันจะมีชื่ออยู่ใต้สุดก็มีนะตะวันออกสุดก็มีอุบลกาญจนบุรีก็มีที่มาเมื่อวานก่อนนี้ก็มา ก็คือว่าโรงโรงพยาบาลอาตมาเนี่ยเหนือจดใต้นะเสร็จแล้วประมาณสองปีเนี่ยเผยแพร่ในประเทศไทยครบโรงพยาบาลอาตมามีทั่วเลยประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยโรงพยาบาล คือว่ามีคนที่มาเรียนหนึ่งคนก็เป็นหนึ่งโรงพยาบาลบางคนก็ไปเปิดคลินิกบางคนได้เป็นทำงานที่อสปสเนี่ยอสพตโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลตำบล นะบางคนก็ ไปทำงานโรงพยาบาลอนามัยโรงพยาบาลอะไรนะอำเภอโรงพยาบาลจังหวัดก็มีหมดนะแต่ไม่รู้เอาไปใช้ไม่ใช้ไม่รู้แต่ว่ายังไงเรามีโรงพยาบาลละบางคนก็ในโรงพยาบาลทำไม่ได้ผอ.เขาไม่ให้ทำก็มาทำที่บ้านมาดูแลกันในครอบครัว ก็ที่จริงตั้งใจเจ็ดสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดจังหวัดนะสำเร็จ เสร็จแล้วพอมีภิกษุณีท่านหนึ่งเห็นอาตมามาวิชาความรู้เนี่ยถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ลูกหาในประเทศไทยมีกันทั่วประเทศไทย เสร็จแล้วท่านเลยอยากจะให้อาตมาไปสอนญาติท่านบ้าง ก็เชิญไปที่ประเทศอินโด ปีสองศูนย์ศูนย์เก้านะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ทันหลังจากนั้นสองปี ก็ไปสอนที่ประเทศอินโดปุ๊บเนี่ยนักเรียนมีประมาณสิบแปดคนอาตมาจำได้ ส่วนมากจะเป็นญาติญาติของภิกษุณี สอนจบเนี่ยข้างหน้านี่มีอะไรนะเรียกว่ามันเป็นที่ค้าเป็นตลาดแล้วเป็นขาไก่ขาอะไรโอ้โหกลิ่นคาวเลือดก็เหม็นน่าดูเลยก็สอนปูพื้นสอนในใจนี่ว่าเอ๊ะถ้าจะเรียนไม่รู้เรื่องเรียนไม่จบเรียนสอนไม่ได้แต่พอสอนจบปุ๊บโอ้โหลองไปออกหน่วยถนนคนเดินแบบเมื่อวานเนี่ยเพราะว่าพอสอนจบปุ๊บมันจะมีถนนไชน่าทาวน์ไปออกถนนคนเดินทาวน์ปุ๊บโอ้โหเป็นข่าวดังเลยนักเรียนที่ฝึกไปสองวันสามวันนี่ห้าวันนี่นะไปออกหน่วยปุ๊บเนี่ยคนมารอคิวกันเต็มเลยร้อยสองร้อยคน เลยศาสตร์นวดอะไรนะ กระดูกอะไรเนี่ยนะตัดกระดูกเนี่ยเลยก็ทำให้ดังในที่อินโดนีเซียอีกอาตมาเห็นแล้วครั้งนั้นสำเร็จมากอาตมาเลยอธิษฐานจิตเลยอยากสร้างโรงพยาบาลให้อยู่ในทั่วเกาะอินโดนีเซียเลย เสร็จแล้วลืมไป มันมาศึกษาเกาะอินโดนีเซียมีกี่เกาะทั้งหมด สองหมื่น เกาะโอ้โหอาตมาเกาหัวเลย หกสิบเจ็ดจังหวัดอาตมาใช้เวลาสองปีนะแต่ สองหมื่น เกาะนี่อาตมาจะไปยังไงนะเกาะใหญ่เกาะเล็กเกาะน้อยเกาะอะไรเนี่ยมี อาตมาก็ไม่เป็นไรปีหนึ่งเมื่อก่อนอาตมาไปครั้งหนึ่งอินโดนีเซียตอนหลังปีหนึ่งก็ไปสองครั้งเวียนมาเนี่ยมาไทยไปอินโดไปสิงคโปร์อธิษฐานจิตอยากจะสร้างโรงพยาบาลทางเอเชียตอนใต้ของเราเนี่ย ก็สำเร็จนะภายใน สองศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม สี่ปี ตอนนี้ ลูกศิษย์ที่อินโดนีเซียเนี่ยจากเกาะสุมาตราเกาะจาการ์ตาเกาะสุรายามาลังสมาลังจกจาการ์ตาไปเกาะสุราวาสีไปมานาโดไปเตเนเตไปโซลงโอ้โหนั่นน่ะติดกับปาปัวกินีละ เกาะใหญ่ๆที่มีคนอยู่เยอะๆเนี่ยมีลูกศิษย์เราละ ล่าสุดนี่ยังไม่พอนะในอินโดนีเซียเนี่ยอาตมาจดทะเบียนเป็นมูลนิธิเนี่ยหนึ่งมีชื่อว่าอันแรกนี่เขาว่าไตโรแพคติกถ้าเราเห็นเสื้อสีเหลืองๆเนี่ยนะข้างหลังเนี่ยจะเป็นไตโรแพคติก หลังจากไตโรแพคติกที่ประเทศไทยโดนยุบไป ปิดตำหนักไปก็อะไรนะอินโดนีเซียเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่ายายาซันนะ ยายาซันไตโรแพคติกนี่ก็เป็นอันนี้ได้เสื้อบริจาคจากที่อันนี้ อันนี้มูลนิธิก็จะมาเป็นที่ปรึกษา อันนี้เป็นชี่กงเดี๋ยวตอนเย็นถ้าเรามีเวลาว่างเดี๋ยวจะออกยายาซันพอยายาซันถูกสั่งปิดที่เมืองไทยอาตมาก็เอ๊ะเขาห้ามใช้แล้วจะเอาไงเอามูลนิธิก็ผ่านละ อาตมาก็ไม่รู้จะทำยังไงดีสุดท้ายก็ มีกลุ่มอินโดนีเซียอีกกลุ่มหนึ่งนะกลุ่มลูกศิษย์ของไตโรเนี่ย มาเรียนที่เมืองไทยรุ่นนั้นรุ่นเป็นปิดตำหนักพอดีเลยรุ่นสามสิบหกพอดีเขาเห็นอาจารย์อาจารย์โดนปิดตำหนักแล้วผมจะใช้ชื่ออะไรนะเอาใช้ชื่ออะไรเขาเลยไปขอชื่ออาตมาว่าเอาตาหลงเทอราปี เรา search ไปได้ตาหลงเทอราปีนะจะเป็นมือ ห้านิ้วนะมีห้านิ้วแล้วก็หกอะไรหกนิ้วแล้วก็มีอินหยางอยู่ตรงกลางเนี่ยก็มีดอกบัว ก็ใช้เป็นตาหลงเทอราปี เสร็จแล้วตาหลงเทอราปีก็โอ้โหไปสอนคนที่มาลังเนี่ยตอนนี้มีลูกศิษย์น่าจะเป็นพันละแต่มาปีหนึ่งไปครั้งหนึ่งที่แต่มาว่าไปสอนแค่วันเดียวก็จบละเพราะว่าเขาสอนกันเขาจะดูวิดีโอตามแล้วก็มีศิษย์รุ่นพี่สอนตามบางทีช่วงโควิดไม่ได้ไปสอนเขาก็สอนกันเองอะไรกันเอง แล้วบางคนนี่ก็ไปเนี่ยพอเรียนจบสอนจบปุ๊บเขาก็ไปตามหมู่บ้านตามแต่ละที่แต่ละสาขาที่อำเภอที่เขาอยู่อีกทีหนึ่งอ่า เสร็จอ่านะยายาซันไตโรแพติกนี่ก็ถือว่าสำเร็จมากเลยในอินโดนีเซีย แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่า กลุ่มตาหลงเทอราปี ล่าสุดปีที่ผ่านมาก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือว่ายิปมันหรือว่ายงชุนหรือว่ามวยค่ายมวยยิปมัน ค่ายมวยยิปมันนี่ถ้าเราดูหนังยิปมันหนึ่งยิปมันสองยิปมันสาม บางทีอาตมาชอบดูนะเพราะอาตมาชอบดูหมัดหมัดมวยมวย กังฟูทั้งหลาย เสร็จแล้วเหมือนกันค่ายมวยยิปมันเนี่ยลูกศิษย์ของน้องชายพิสุนีเนี่ยได้ไปถ่ายทอดให้ค่ายมวยยิปมันพอสอนไปสอนมาเขาติดใจนะเพราะว่าเขาต่อยต่อยกันมันบาดเจ็บบ่อยแล้วก็ให้ลูกศิษย์ไปดึงดัดเขาเลยอยากจะเรียนพอไปสอนปุ๊บครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอ่ะดีขึ้นดีขึ้นตอนเนี้ยเขารวมตัวกันเลยนะอ่าถ้าเราเห็นสีเขียวเราเขียนว่ายงชุนเทอราปีอ่าอันนี้ก็เป็นกลุ่มเดียวกันนะกลุ่มไตโรแพคติกกลุ่มตาหลงเทอราปีกลุ่มอ่าอะไรนะยงชุนเทอราปีท่าอะไรนะจัดเหมือนกันหมดอ่า ตอนนี้อินโดนีเซียนี่หมายถึงโอ้โหอ่ามีกลุ่มอันนี้ สามสี่ กลุ่มแล้วนะที่ ดึงดัดกระดูกที่เราเรียนกันเนี่ยนะ เพราะว่าบางทีก็เป็นเหตุที่ว่าอะไรนะคริสหลงไปดังที่อินโดนีเซียด้วยเขาเก็บค่าใช้จ่ายเนี่ยครั้งหนึ่งประมาณ เมื่อก่อนนี่แปดล้านบาทแปดล้านบาทแปดล้านรูปีแต่ตอนนี้ประมาณสิบล้านรูปีแล้วนะสิบล้านรูปีนี่เฉลี่ยก็เงินไทยก็ประมาณ เคสหนึ่งประมาณ สามหมื่น กว่า คนที่ไปรักษาเนี่ยส่วนมากจะต้องมีเป็นคนรวยๆมีกระตังเจ้าสัวทั้งนั้นเลยไปรักษาหรือว่าคนดังๆแต่ถ้าคนธรรมดาเนี่ย ไม่มีสิทธิ์รักษาเพราะว่าแพงมากๆแต่เพราะว่ามาเจอลูกศิษย์เราปุ๊บเนี่ยเคสหนึ่งแค่ร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยนะมาประมาณประมาณแสนห้าหมื่นแสนห้าหมื่นนี่ก็ไม่ไม่เยอะนะ ก็ถือว่า ร้อยสองร้อยก็พอกินนะขนาดร้อยสองร้อยเนี่ยลูกศิษย์หลานพิสุนีเนี่ยแกมาเรียนเสร็จแล้วแกไปทำ พอไปทำปุ๊บเนี่ยเดือนหนึ่งได้ได้เป็น เป็นแสนนะนะวันหนึ่งได้เจ็ด หลักเกือบเกือบจะหมื่นอย่างเงี้ยเห็นถามแกเนี่ยโทรศัพท์ที่อาตมาใช้อยู่เนี่ยอาตมาไม่ค่อยชอบใช้ของแพงนะแต่ลูกศิษย์เนี่ยพี่เขยพิสุนีกับหลานเขยบริจาคให้โทรศัพท์พันหนึ่งร้อยพันห้าร้อย อะไรนะดอลลาร์นะก็เป็น iPhone สิบสี่ อาตมาก็ไม่อยากจะใช้ของของแพงๆแต่นี่แหละบางทีเขาไปนวดไปรักษาอะไรได้มีตาตังเหลือมาแบ่งปันอาตมาอาตมาก็ไม่ปฏิเสธนะรับหมดเลย เสร็จแล้วปีสองศูนย์หนึ่งสาม เริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาคนรู้จักจาก ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ยุโรปเยอรมันฝรั่งเศสหรือว่าอเมริกาเลยมีคนเริ่มรู้สึกคนไทยที่ เรียนนวดเรียนอะไรเริ่มได้ยินข่าว ก็มากันโอ้มากันคอร์สหนึ่งก็ประมาณเยอะเหมือนกันสี่ห้าคนสามสี่คนสี่ห้าคน อาตมาเลยก็คิดเล่นๆเนี่ยอาตมาไม่ได้ตั้งใจนะแค่ความฝันนะ ฝันว่าโอ้คุณไม่ต้องมาหรอกเสียตั๋วเครื่องบินสี่ห้าหมื่นมาเสียค่าเรียนแค่สองสามพันเนี่ย คุณออกตั๋วให้อาตมาส่งวิชาเชิญไปก็แล้วกันเอาไปมาคุณยาดาจากประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย เอาจริงๆด้วยนะตอนนั้นรุ่นยี่สิบเจ็ดก็เชิญอาตมาไป ไปนิวซีแลนด์อาตมาก็ได้ไปเปิดหูเปิดตานิวซีแลนด์แล้วก็ยกมือขึ้นสาธุอธิษฐานจิตอยากจะสร้างโรงพยาบาลให้อยู่ทั่วนิวซีแลนด์แล้วก็ทั่วออสเตรเลียเลยภาคนั้น พอไปปุ๊บโอ้ก็ได้ไปจริงด้วย นะปีสองศูนย์หนึ่งสี่ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็สองศูนย์ สองศูนย์หนึ่งสี่ก็ได้ ได้ไปอะไรนะอังกฤษด้วย โอ้โหมึงแข่งกูพูดอ่ะ เอามัน ประสานเสียงเลยนะอ่า แล้วเสร็จแล้วก็ได้ไปอังกฤษไปยุโรปก็อธิษฐานจิตสาธุอยากจะสร้างโรงพยาบาลให้อยู่ทั่วยุโรปเลยพศพศคศสองศูนย์หนึ่งหก ก็อธิษฐานจิตอีก มีอาจารย์ท่านเชิญไปอเมริกาก็สาธุจะจะสร้างอะไรนะโรงพยาบาลให้ทั่วอเมริกาเลย หลังจากนั้นปีหนึ่งสี่ปลายหนึ่งสี่หนึ่งห้าต้นหนึ่งหกเนี่ย ก็พอดีเจอคดีเหมือนกับอาจารย์เอกนี่แหละอาตมาเลยท้อใจอาตมาเลยตัดสินใจเลยโน่นน่ะหนีไปอเมริกาหนีไปยุโรปประมาณปีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดจนถึงหนึ่งแปดเนี่ยถึงจะอยู่เมืองไทยนานหน่อย นอกนั้นก็จะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เพราะอะไร มันน่าจะเป็นเหตุว่าเออเมืองไทยเนี่ยเขาไม่อยากให้สร้างโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลมันเยอะละหมอนวดดึงดัดกระดูกก็เยอะละ เลยไปอยู่ทางยุโรปดีกว่า พอไปทางยุโรปปุ๊บรู้สึกสนุกเลยนะไปเนี่ยบางทีเนี่ยเครียดมากเลยเครียดตอนกลับเนี่ย เครียดเรื่องอะไร ขนเงินมาไม่ได้นะเงินมันเยอะเกินไปนะบางทีเขาให้แค่หนึ่งหมื่นดอลลาร์แต่มันได้เป็นหลายหมื่นเนี่ยโอ้บางทีจะเอามายังไงฝากคนนั้นโอนฝากคนนี้โอนอ่ะเขาก็ไม่รับโอนโอนได้แค่ครั้งห้าพัน นี่แหละวันนี้ปัญหาที่จริงมากลับมาเมืองไทยเนี่ย มีแต่รายจ่ายสตังค์เยอะแต่รายรับนี่น้อยมากนะแต่ต่างประเทศเนี่ยบางทีเราทำไมเห็นเอ๊ะอาตมาไม่ค่อยชอบอยู่ประเทศไทยเพราะอยู่ประเทศไทยนี่จะมีรายจ่าย ค่านู่นค่านี่ค่านั้นนั่นน่ะมีแต่รายจ่ายแต่ถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยอาตมาสอนครั้งหนึ่งบ้างอะไรครั้งหนึ่งไปอินโดไปสิงคโปร์แป๊บเดียวได้หลักห้าหลักหกหลักเจ็ดละไม่รู้มันได้มันยังไงนะเพราะว่าเราไปสอนเขาอะไรนะตกเบ็ดเอาวิชาความรู้ให้เขาไปหลายปีมาตอนนี้เราไปเขาไปเก็บสวยคนนี้ก็ใส่อังเปามาสิบล้านอันนี้ยี่สิบล้านอันนี้ เราจะตกใจนะล้านนี่เป็นรูปีนะ
อ๋อนึกว่าล้านบาท
นึกว่าล้านบาทก็โหอาตมา
โอ้กำลังนั่งนับอยู่
เดี๋ยวเรามา ปล้นอาตมาแล้วมารับเป็นตัวประกันนะยุ่งเลยล้านรูปีเราไปหารเองนะ
กำลังนับอยู่
ไปครั้งหนึ่งก็เดินนะไม่เยอะเท่าไหร่ห้าสิบล้านร้อยล้านก็ได้ ล่าสุดนี่ไปไปไหนนะไปลาวโอ้โหลาวนี่ยิ่งแบกกระเป๋าไม่ทันเลยนะ เลยเงินกีบ <laughs> ตอนหลังนี่ตอนนี้เขาว่าเงินกีบเนี่ยไม่ค่อยมีค่าละแต่มาก็กระซิบกระซิบลูกศิษย์แต่มา
ล้นกระเป๋าละหลายกระเป๋าแล้ว
กลัวหนักเครื่องบินนะขอเป็นดอลลาร์ก็แล้วกันตอนหลังเขาก็ถวายดอลลาร์ไปลาวสามห้าวันสิบวันก็ถวายมาพันดอลลาร์บ้างอันนี้บ้างเนี่ยไหมบางที อยู่ต่างประเทศเนี่ยรู้สึกว่าเออกินก็ฟรีอยู่ก็ฟรีนอนก็ฟรีแต่ได้สตังค์ด้วยนะ ไม่รู้นะมาอยู่เมืองไทยเนี่ยบางทีไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่นะแต่ก็เอ๊ะเบื่อเบื่อเหมือนกันเมืองไทยยิงเจอข่าวเจอข่าวหมอหมอทงหมอเถื่อนโดนจับบ้างอะไรบ้างหมอพลังจิตก็โดนจับบ้างเนี่ยเดี๋ยวบางทีเอ๊ะเราจะเอายังไงดีเนี่ยต่อไปในคิวเราจองคิวอยู่หรือเปล่าเนี่ยถ้าถ้ามีคิวอาตมาก็แจ้งก่อนได้นะอาตมาก็จะเตรียมตัววิ่งหนีก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่นะหรือว่าอาตมาก็เตรียมตัวรับตั้งท่ารับนะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมาหรือเปล่าก็แต่มันก็นับวันเป็นวันนั่นแหละที่จริงในใจเนี่ยก็ไม่อยากจะ อันนี้นะไม่อยากจะไปอันนี้ท้าทายไปอะไรนะแต่ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็มีเหตุมีปัจจัยนะถ้ามีเหตุอันนี้เหตุนี้ถึงจะเกิดนะแต่ถ้าไม่มีเหตุนั้นเหตุนั้นก็ไม่เกิดแต่ถ้ามันเกิดก็ดีเหมือนกันดีที่ว่าเราไม่ต้องเสียค่าโฆษณานะอย่างกับอย่างกับหมอเอกนี่ปกติดังในโซเชียลอยู่แล้ว คนรู้จักอยู่แล้วไม่ต้องเสียค่าโฆษณาเลยตอนนี้ดังยิ่งกว่าเลยนะ ดังดังกว่า ไม่ต้อง เชิญยูทูบยูทูบเบอร์มามาถ่ายทำมาอะไรอันนี้ปุ๊บกลายเป็นดังไปในทั้ง ทั่วประเทศไทยเลยอาจจะถึงคนไทยอยู่ต่างประเทศก็ได้รับรู้ด้วย เดี๋ยวนี้โซเชียลเนี่ยมันดังไม่ใช่ว่าดังมีเป็นข่าวอะไรเนี่ยดังไม่ใช่ว่าดังเฉพาะประเทศไทย พอมันดังปุ๊บเนี่ยมันดังทั่วโลกเลยนะเพราะโลกเนี่ยมันกลมใช่ไหมแล้วโซเชียลเนี่ยมันไวมากเลยดังปุ้มเนี่ยโอ้โหไป ไปทั่วเลย Facebook หรือว่าอะไร ยูทูบ อะไรเนี่ยแต่กว่าเราจะดังมาถึงเนี่ยนะบางทีเนี่ย เราพยายามอันนี้ตัวเองเลยแต่ไม่ดังเลยเพราะว่าทำความดีสิบปีไม่ดังนะทำผิดพลาดถีบคนอะไรนะร้อยคนนะถีบคนแป๊บเดียวเนี่ย อะไรนะดังไปทั่วโลกเลยอันนี้แหละบางทีความดีเนี่ยจะช้าหน่อยนะเวลาทำกว่ามันจะสะสมได้แต่ความชั่วเนี่ยทำครั้งเดียวปุ๊บเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกคนได้ยินได้กินได้ยินไปทั่วโลกเลย ดังนั้นน่ะใครชอบความดังหรือว่าความอะไรนะอะไรก็แล้วแต่นะถ้าอยากดังเดี๋ยวต้องขึ้นสูงปุ๊บมันก็ต้องตกลงมาดับเหมือนกันนะ โอเคนะเราก็คุยมาพอสมควรเวลาเดี๋ยวเราก็จะทบทวน แล้วก็ทำท่าที่เก็บตกเอามา ถ้ามีท่าอะไรบ้างเก็บตกแล้วก็จะสอนเอาให้หมดแล้วก็เราจะ ซ้อมกันสักหนึ่งยก ยกเช้ายกคนละสองยก คนละรอบแล้วก็พักเบรกนะ โอเค อ่ะเอาอันนี้เลยเคลียร์พื้นที่เลย พอดีมีคนกระซิบมาว่าอาตมาอย่าไปไลฟ์สดอย่าไปถ่ายอันนี้ให้เก็บเนี่ยตอนนี้ข่าวมันดังละ ยังไงก็ให้ safety หน่อยเลยว่าวันนี้ไม่มีการไลฟ์สดหรอกนะ สวัสดียามเช้าโอ้
ไม่อยู่
ฮะ
มาจากพะเยาเพิ่งถึงเมื่อคืน
เอามาจากพะเยาถึงเมื่อคืนอ๋อ มายังไงเนี่ย
นั่งทัวร์มาจาก
อ๋อนั่งรถทัวร์มาตกรถใช่ไหมอันนี้เรียนมารอบแล้วอย่างไหมก่อนอ๋อได้มาทวนหน่อยได้เลยได้เลยเนาะไปอย่าง จะมีคู่ก็มีคู่อันนี้
มีคู่ ไปงะเปิ่นมันเหมือนกันกลัวเป็นบาดเจ็บ
อ๋อได้ได้ได้ พะเยาพะเยานี่ที่เขาแล้วที่ไปเจอแต่มาที่พะเยาเมื่อก่อน ที่เจอที่ที่ค่ายเมื่อก่อนที่ค่ายมัน